อืมอ่าไหนบ่นให้ฟังที่จะเป็นไงบ้าง บันทึกวิดีโออยู่ นี่ภายใน แหม แล้วเก็บเศษยาแนวให้พี่หน่อยด้วย
เดี๋ยวเอามาก่อนหลวงพ่อ
คือ เรื่องของเรื่องคือเวลาเขารั่วเนี่ยใช่ไหม คือเขาซ่อมไม่เป็นไงไม่รู้จะซ่อมยังไงเพราะเขาดึงลิ้นออกมาใส่ข้างล่างอุดไม่เป็น พอดึงไม่เป็นปุ๊บไม่รู้จะเอาอะไรใส่กาวไม่อยู่ปุ๊บก็รอยาแนวเป็นปูนเลยไง แล้วก็ พวกความเสียหายพวกเนี้ยคือเขาเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เป็นเปลี่ยนไม่ได้หาเบอร์ไม่เป็น ไม่ไม่ได้ว่าเขาไม่เก่งหรืออะไรนะแต่ว่าคือ ของพวกนี้จริงๆมันง่ายแต่ว่าเป็นของเฉพาะของเขา ก็เนี่ยครับหลวงพ่อคนหนึ่งถอดแล้วก็คนหนึ่งก็เริ่มใส่ตัวใหม่เลย คือทุกอย่างก็ทำมาพอดีแล้วฮะ ใช่ไหมตัง พวกลิ้นกันรั่วพวกนี้ครับ ปรับอัดปรับขนาดได้อะไรได้ เสร็จแล้วก็ใส่อุปกรณ์ชุดสำเร็จ เอาน้ำเข้า พี่ที่เป็นน้ำทิ้งก็แค่นั้นเองครับ เด็กยังทำได้เลย แต่แต่ทีมทีนี้เป็นช่างหมดนะฮะไม่มีไม่มีแรงงานเป็นช่างล้วนๆ เฮ้ยเอาเลยทำปกติเลย แค่ถ่ายเก็บข้อมูลเฉยๆว่าความเสียหายเป็นจากอะไรไงจะได้เอาไปวิเคราะห์ว่า ต่อไปอย่าซ่อมแบบนี้อย่าซ่อมแบบนี้นะอะไรเนี่ย โอเคอะไร อุ้ยหนัก
ถามพอไหมพี่ตัง พี่แจ็คกี้บอกว่าเบิกตังค์ได้แต่ว่าต้องไปเบิก
อะไรนะ จะเบิกตังค์ตามหลวงพ่อไปอินเดีย
จะตามไปเบิก
<laughs>